มาดูหมายครับนี่ ข้าวกำลังออกรวงครับ หมายเรา กำลังออกรวงกำลังหักคอครับ ข้าวน้ำนมครับ จัดได้แล้วครับ เห็นนกป่าตีตะไลแถวนี้แหละครับนี่ เดี๋ยวเราจะใส่ดูครับเอาเจ้าขุนเดชครับใส่ดูครับ ได้ไม่ได้เดี๋ยวคอยติดตามชมครับ มาคนเดียวครับวันนี้ เพื่อนๆไม่บ้างครับทีมงานเรา ทีมงานนกเขาใหญ่เสาะกาวหรือตั้มนกเขาใหญ่ ดูจัดไม่จัดครับวันนี้ครับเดี๋ยวรู้กันครับป่าแถวบ้านครับ ตอนนี้นกก็ได้เข้า เจ้าขุนเดชครับ นกป่ากำลังร่วมต้นครับมาต่อที่ กระสังครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับต่อแถวแถวบ้านครับ ป่าแถวบ้าน นกป่าแถวนี้ก็เหนียวแหละครับ เข้ายากครับเหยียบยาก เข้าร่วมต้นแล้วครับ ยังไม่เห็นกระโดดเลยครับ ตอนนี้เจ้าขุนเดชก็ทำได้ครับหนึ่งแต้มครับ เจ้าขุนเดชครับจัดแล้วครับหนึ่งแต้มครับ ต้องขออนุญาตเพื่อนๆเอานกลงก่อนครับ นี่ครับมาคนเดียวครับไม่ได้ขาตั้งกล้องมาด้วยครับ สองกล้องมาเมื่อกี้นี้ไม่เห็นติดครับนี่ติดแล้วครับนี่ ครับอยู่บนต้นไม้นะครับเดินมาเอาแล้วครับ เจ้าขุนเดชทำได้แล้วครับ หนึ่งแต้มครับ เดี๋ยวจะลงมาให้เพื่อนๆดูครับ ผมมองมาเห็นนก นี่ครับนกป่าครับ ทำได้แล้วครับเจ้าขุนเดชครับนี่ ครับ แต่กำขาแล้วครับต่อแถวบ้านครับ เจ้าขุนเดชทำได้แล้วครับ นี่ครับเจ้าขุนเดชครับ ทำได้แล้วครับหนึ่งแต้มครับต้องขออนุญาตเพื่อนๆปลดนกก่อนครับ ขอสรุปคลิปครับนี่หมายครับ หมายที่สองครับไม่ได้แล้วครับ ติดรถเยอะมากครับนก ตื่นครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เซาะกาวเราขอฝากคลิปนี้ด้วยครับ ฝากกดติดตามกด ถูกใจให้เราด้วยครับกดไลค์แชร์ให้เราด้วยครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เรา สรุปครับได้หนึ่งแต้มครับทีมงานนกเขาใหญ่เซาะกาวเรา ได้หนึ่งแต้มครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับอากาศครับ มา ตำบลกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สรุปแต้มครับ นี่ครับ เฉลยครับ เราไม่ห่อมาจากบ้านนะครับเฉลยเรา เจ้าขุนเดชครับ ฝากกดติดตามให้เราด้วยครับ กดถูกใจให้เราด้วยเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปครับ ขอขอบพระคุณครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ